สำหรับวันนี้ไปกันที่เวทีมวยอตกสามครับจังหวัดนนทบุรี เป็นศึกจิตเมืองนนท์นะครับ ต้องถือว่าเป็นนัดที่สองแล้วที่ ทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับนำมวยมาชกกันที่เวทีมวยอตกสามหลังจากที่มี วิกฤตนะครับ ในบ้านเมืองของเรา สถานบ้านสถานการณ์บ้านเมืองไม่ที่ไม่สงบไม่สามารถทำการชกได้ในเวทีมวยมาตรฐานนะครับก็มาจัดที่อตกสามนนทบุรี เป็นไฟแรกที่จัดเป็นไปถือว่าแฟนมวยให้การยอมรับเข้ามาชมมาเชียร์กันแน่นเวที แล้วก็นี่ถือเป็นอีกหนึ่งไฟครับ มาชมกันเลยครับ คู่นี้ร้อยล้านเกียรติกำธรพบกับล้อเหล็กวิสูตรเจริญยนต์ครับพิกัดสี่สิบแปดกิโลกรัม เป็นคู่ที่สองของรายการครับ ร้อยล้านนี่อยู่ในมุมแดงครับล้อเหล็กอยู่ในมุมน้ำเงิน ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพวงศ์ครับเป็นผู้ห้ามบนเวที ผ่านไปสองยกครับเป็นทางด้าน ร้อยล้านได้เปรียบสามต่อสอง ล้อเหล็กนี่ลูกศิษย์ของเสี่ยนันวิสูตรเจริญยนต์นะครับ นักมวยค่ายนี้เปลี่ยนยางใน รถมอเตอร์ไซค์เป็นทุกคน เพราะว่าค่ายแกเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ครับ มาชมกับคู่นี้ รูปร่างช่วงชกนี่กางเกงแดงดูได้เปรียบเล็กน้อยแข้งขวา จังหวะล้อเหล็กครับลากโอ้โหโดนเข่าซ้ายสกัด วงในครับดวลกันอยู่ครับ แดงเชือกออกมาใหม่ มาดูแลโดยคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับ เป็นผู้จัดการแข่งขัน ประกบคู่มวยโดยเสี่ยอ้วนเมืองนนท์ครับ ในสนามมวยเวทีอตก ดวลเข่าดวลวงในกันครับ ตอนนี้ล้อเหล็กล็อกได้แล้วตี ร้อยล้านก็ยังมีเถียงครับอ้าวแต่จังหวะนี้ แม่เหมือนจะหยุดนิ่งไปครับ หาจังหวะอยู่ ตีเข้าไปครับ ยังครับยังไม่ชัดก็ต้องออกมาใหม่ โอ้โหล้อเหล็กนี่ ประเภทที่ตื้อไม่เลิกเหมือนกัน อือหือเสียไปสองสามดอกแล้วครับสี่แล้วครับห้าแล้วครับโอ้โห ห้าดอกเนื้อเนื้อเน้นเน้นครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเสียบเน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยครับ สำหรับทางด้านล้อเหล็ก มาชมกันครับยกที่สี่สถานการณ์ผ่านไปสามยกครับ เป็นทางด้านล้อเหล็กได้เปรียบ สิบเอ็ดแปด แยกครับแยกออกมาไหมโอ้โหจังหวะยัดคา ตีเข้าไป โอ้โห เสียบและคาอีกแล้วครับสำหรับล้อเหล็กวิสูตรเจริญยนต์ อ้าวล้มลงไปตอนนี้ครับเดินไล่มาครับ โอ้โหโยนเข่าขวา เน้นๆ จะใช้เหลี่ยมช่วย ได้ไม่ได้ แยกครับแยกครับ แข้งขวาโอ้โห ได้จังหวะดักครับ อ้าวโอ้โหเคลียร์ขาล้มไปอีกครับ จังหวะนี้ โชว์เหนือแล้วครับ แล้วก็ตั้งกำแพงคาไว้ เดินต่อครับร้อยล้านโดนถีบ ดูครับจังหวะตั้งกำแพงอีกแล้ว เดินไล่อยู่ครับร้อยล้านจะเข้ามาจับ ล้อเหล็กอุ้ยโดนหมัดซ้ายก็คืนเข่าซ้ายขวาอีกดอก โอ้ร้อยล้านสถานการณ์ตอนนี้นี่บีบครับบีบให้เดินแล้วครับ โอ้มั่นใจแล้วครับล้อเหล็ก ล็อกไว้ ตั้งกำแพงคา ดูครับชกแบบมั่นใจ อ้าวต่อยหมัดได้เสียวเหมือนกัน หมดยกที่สี่ครับ โดนหมัดเข้าไป เมื่อสักครู่นี่เสียวเลยครับ เอาละครับยกสุดท้ายครับหมดสี่ยกครับเป็นทางด้านล้อเหล็กได้เปรียบห้าสิบช่วงตัว เอาละครับ ร้อยล้านมีหมัดมาครับยกนี้ จะได้เสี่ยวไหมมวยที่จิตเมืองนนท์นี่ขึ้นชื่อว่าพลิกไปพลิกมาอยู่แล้วครับ โอ้ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนครับสำหรับทางด้านล้อเหล็ก ร้อยล้านไม่สนใจแหละครับเดิน เดินแล้วต้องทำด้วยหนูศอกซ้าย ยังโดนไม่เต็มครับออกมาออกมา เดินเข้าหาครับ โอ้หมัดชุดมาครับล้อเหล็กจะรอดไม่รอด รอดไม่รอดครับ โอ้โห แต่ยังแก้ได้ยังแก้ได้ มือไม้นี่ห้ามตกเด็ดขาดเลยโอ้ยโดนหมัดซ้าย โอ้โหเอาแล้วครับยังไงครับโดนขวาอีกดอกหนึ่ง เอ้าเอ้า ฟันยางหลุดด้วยครับ ของใครครับ โอ้ของร้อยล้านครับ ไม่ล้อเหล็ก กรรมการนึกว่าของล้อเหล็กครับ แม่แต่จริงๆเป็นของร้อยล้านครับ เอาละต่อยมีเฮหรือเปล่า โอ้โห มาเสียวว่าช่วงนี้ครับ เอาละไล่มา โอ้โห เกือบไปเหมือนกันครับล้อเหล็กวิสูตรเจริญยนต์ เอาท่านต่อนี่เสียวไปเสียวมาครับ มีโอกาสไหมเสียงปีกองเชิดแล้วครับ โอ้โหฟันศอกขวา ดูจังหวะครับมีลุ้นไม่มี ร้อยล้าน หมดยกสุดท้าย โอ้โห เล่นเอาเสียวเลยครับ พยายามเต็มที่แล้วครับร้อยล้านเกียรติกำธร ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์รวบรวมคะแนน